ข้างบนธรรมดามันจะเป็นไฟ ช่างมันเอาขอให้มันอยู่ข้างบนข้างล่างแยกไว้งั้นนะ จะได้ง่ายไม่ต้องวัดละขี้เกียจวัด ที่จริงอยากวัดก็ได้นะ แต่เราแยกไว้บนก็บนล่างก็ล่างก็จบแล้วใช่ไหม โอ้อีนู่น3รูเลยนู้นเยอะ นู่นอ๋อนี่ไงพันไว้อย่างนี้จะได้ถ้าไม่พันนะเดี๋ยวหลุดเนี่ยครับ
ช่อง
โอ้โหมองไม่เห็นเลยฮะ นี่ครับผู้เชี่ยวชาญในการต่อไฟ จึ๊บโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ เห็นไหม โอ้มันอย่างนี้จะเห็นยากหน่อย ไฟมันแจ่มจังเลย โอ้ เปลี่ยนได้ไวมากครับ นี่คือเปลี่ยนรูปลั๊ก เอาสวิตช์มันมีตั้ง2อันนะเปลี่ยนอันเดียวเหรอ
เปลี่ยนทั้งสองอันไหมล่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันเสียหรือเปล่าล่ะ
แต่อีกอันหนึ่งมันไม่เสียแล้วไฟข้างนอก
ไม่เสีย ไม่เสียก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่เสียแล้วไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ
แต่อีนี่มันทำไม มันเป็นยังไงถึงต้องเปลี่ยนอันเนี้ย
ผมก็ยังงงแต่พอบอกไม่ติดอ่ะ
บอกว่าไม่ติดใช่ไหมแสดงมดมันอยู่เดี๋ยวไปเคาะเอา
ไหน
เปลี่ยนไปเลย เอาใหม่เนี่ยมันดังแป๊ะอีนั่นมันไม่ดังแป๊ะมั้งเราดันการที่ดังแป๊ะไหม
ไม่ดัง ดัง
ดังใช้ได้ถ้าไม่ดังแป๊ะแสดงมดมันอยู่ ครับหลักการง่ายๆของเรานะครับ เดี๋ยวยังไม่เข้าโอเค มดตัวเล็กๆมดสีแดงๆ
มันชอบอยู่จังเลยนะมด
เข้าไปอยู่ในนี้มันนึกว่าเป็นบ้านให้มัน เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้
เนาะ มันคิดว่าเป็นบ้านมันอยู่เรื่อยเลย เอาอะไรใส่ เอาลงล่างครับ เห็นไหมเนี่ย
โอ้น็อตทองเหลืองด้วย
น็อตทองเหลืองนะดีเนาะ ก็น็อตทองเหลืองเลย วัดก่อนใช่ไหม ลองวัดไฟก่อนก็ได้ นานเอาเลย จิ้มเอาตัวนี้มาจิ้มนะครับ ทีนี้ลองเปิดไฟดู แดงนี่ไหมไฟมีข้างบนจริง ตามสเปคของเขาเลยครับ แล้วก็มาเช็คดูไฟห้องน้ำปรากฏว่าเงียบครับ
ไม่ใช่ละมั้งวาย
ไม่ใช่เป็นปลั๊กแล้ว ตะเปาะอาจารย์
สตาร์เตอร์เปล่าวะ
สตาร์เตอร์แหละ
มันไหนก็ไม่ได้มา
เออ กูต้องใช้บันไดด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็ เปลี่ยนนี่แล้วเสือกไม่ติดมันไม่ใช่แล้วใช่ไหมล่ะ
ไฟนอกดิ
อ๋อข้างนอกติดแล้วไงเมื่อกี้เนี่ยติดแล้ว ก็ครบแล้ว โอเคครับ
บาลานซ์หรือสตาร์เตอร์พวกนี้
แป๊บนึงเอาอุ้ยทำไมมันมืดอะเฮ้ย เออ ปิดไฟตัวเองซะแล้วกู
คนส่องไฟก็ ไม่ส่อง
นะครับ วิธีการใส่หน้ากากเขาใส่จากข้างล่างขึ้นมาก่อนนะครับ ลังๆ แล้วก็ดันเลยเป๊ะ โอ้โห ผู้เชี่ยวชาญ ปรากฏว่า <laughs> ไม่ต้อง นี่ ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญ เอา
ไม่ใช่
ไปแกะทำไมหรอ
อันกลางมันยังไม่เข้าไง
อ๋อ มันล่อทีเดียว3 เลย
เหมือนหน้ากากมันยังไงวะเนี่ย
อ๋อ นั่นแหละ มันนานๆมาสึกได้ไง เอาข้างบนลงก่อนเหรอ บนลงก่อนยากนะ
เหมือนมันสึกจริงๆเนี่ย
นานหักด้วยนั่นน่ะ เฮ้ย ข้างล่างหักไหมเนี่ย
หน้ากาก
มันเหมือนไม่เข้าเนี่ยนี่ เข้าไหม
เข้า
ไม่ตรงเนี่ย นี่ ยังไม่ตรงเลย ยังไม่เข้าเลยเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยยังไม่เข้าเนี่ย เห็นไหม
นี่หนังกรอบ ดูดิมัน
เอาละครับ
มีอะไรหลุดหรือเปล่า
ดูสิ ดูสิ โอเค
ใช่
นั่น แตก นั่น ตึก
สองหน่อย น็อต น็อต น็อตน็อต
ปรากฏว่า
บาลาดเสีย งามไส้
เปลี่ยนสวิตช์ แหม ตาปอเอ้ย กู มันไม่เกี่ยวกับสวิตช์แล้วล่ะ
อ่ะ เฮ้ย รู
ไม้ถึงไม้อยู่ไหน อันใหญ่อะ อันเล็กแล้วมั้งน่ะเล็กแล้วเล็กนั่นแหละ
อ๋อมันยิงเข้านี่เลยวะ
ใช่ใช่ มัน
เนี่ย ยิงเข้าร่องประตูเลยอะ
ใช่ เข้าไหนก็เข้าไปเถอะ ขอให้มันอยู่ ครับ ต่อไปก็เป็นการกดหน้ากากเข้าไป พอแล้ว พอแล้ว ทีนี้ก็ไปเอาหน้ากากมาใส่ เป็นระบบแบบ3ช่อง ต่อไปก็จะเป็นบันไดครับ
เอาบันไดไม้เล็กพอเหรอ
โอ้ยตายแล้วกูเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย เที่ยวแล้วถอดไม่ออก
โอ้ย ไม่รัก หมุนไม่ตรงมัน
ดูดิ
เอาอะไรหรอ
โอ้ยขาละลาย
เอาบาลาดมาดิ
เอาไฟมา
ไฟฉายอ่ะนึกว่าเอาอะไรบัตเตอร์อะไร
โอ้ยเรียบร้อยเลย
ขา
เอ้ยละลายเลยฝั่งเนี้ย
ไปแล้วครับ
เอาเก็บไว้ที่ร้าน
เสียหลายอย่างจัดครับไม่ได้
เดี๋ยว ใครมาเปิดห้องเขา
เอามาดิ โอ้ยกูเป่ามันใส่ได้ที่ไหนนั่นน่ะ
เดี๋ยวมันหาย ไป
ไปแล้วครับ พอเปลี่ยนหลอดในนี้ได้1หลอดครับ ก็เหลืออีกนี้เอามาเป็นอะไร